ครับทำโครงหลังคาเหล็กทรงโมเดิร์นทรงแหงนนะครับผมบ้านหลังนี้กว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตรนะครับใช้เหล็กแบบไหนบ้าง คือช่วงเสาเนี่ยเราจะห่างกันอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะครับอันนี้งานบ้านๆนะครับผมโดยปกติแล้วของผมเองก็จะใช้ทั้งอาเสจันทันดั้งเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมก็คือประกอบเป็น โครงหลักอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือแล้วแต่นะครับบางท่านก็จะประกอบเป็นชิ้นแต่ว่าตัว ดั้งอาเสจันทันก็จะเป็นเหล็กขนาดเดียวกันนะครับคือ ถ้าระยะเสานะครับห่างไม่เกินสามเมตรนะครับบางทีผมก็จะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับคานรับจันทันก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็เป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วโดยปกติแล้วผมจะใช้ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับสำหรับงานบ้านๆหรือถ้างานมีสเปคก็ตามผู้ออกแบบกำหนดเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเราจะใช้เหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งได้ไม่ได้นะครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้องเสริมเยอะหน่อยหรือใช้ตัวหนาหน่อยนะครับสำหรับหลังคาเมทัลชีต นะครับที่มุงด้วยเมทัลชีตเท่านั้นนะครับผมถ้ามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่ก็อาจจะต้องใช้เหล็กกล่อง สี่คูณสองนิ้วนะครับขึ้นไปนะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับผมนะครับตัวจันทันก็เหมือนกัน ทั้งระเบียงหน้าบ้านนะครับผม ส่วนตัวปิดหน้าปิดท้ายนะครับตัวกรอบจันทันริมอะไรพวกนี้นะครับผมจะใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนิ้วนะครับวิ่งรอบเลยแต่ว่าใช้ตัวบางลงนะก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลนะประมาณนี้หรือบางหลังก็ หนึ่งจุดสอง มิลก็แล้วแต่สเปคของงานด้วยนะครับผม เนี่ยครับก็จะใช้เหล็กอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็จะมีตัวยื่นรับจันทันริมเนี่ยตัวสีเหลืองๆเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องสามคูณนิ้วครึ่งนะครับตัวนี้ นะครับผมเนี่ยตัวนี้เลยนะครับผมก็จะใช้เหล็กอยู่สามอย่างนะครับผมแล้วก็แปนะครับผม แปที่เราใช้นะครับด้านบนเนี่ยจะใช้เหล็กกล่อง นิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหรือถ้าเป็นงานบ้านๆนะครับบางหลังก็เป็นเหล็กกล่อง สองนิ้วคูณนิ้วนะครับความหนาก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลถ้าใช้หนากว่านั้นมันอาจจะยิงแผ่นลำบากนะครับผมก็แล้วแต่สเปคงานอย่างว่าเหมือนกันนะครับส่วนแผ่นหลังคาที่ใช้นะครับจะเป็นแผ่นเมทัลชีตบางท่านก็มีงบหน่อยก็อาจจะติด พี ยู โฟมไปด้วยนะครับผมนะครับเรื่องความ slope ความเอียงก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบของเราด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับเรื่องรายละเอียดเหล็กก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดี